สวัสดีครับ พบกับรายการ HR Knowledge รายการใหม่ของกองทรัพยากรบุคคลนะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ในการสื่อสารสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เราเริ่มต้นที่หัวข้อแรกนะครับ ก็คือตำแหน่งทางวิชาการที่จะชวนทุกท่านมาทำความเข้าใจว่าในแต่ละประเภทของตำแหน่งทางวิชาการมีระดับใดบ้าง และจะต้องทำอย่างไรนะครับ ท่านสามารถจะมีเคล็ดลับเทคนิคอะไรบ้าง ที่จะให้ท่านได้พิชิตตำแหน่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะก้าวเข้าสู่ตำแหน่งได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ และวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับกูรูผู้รู้ที่จะมาแนะนำทุกท่านแบบละเอียดยิบเลยนะครับ พบกับพี่ณัฏฐ์ อินทำมาครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวสักเล็กน้อยฮะ
ค่ะก็ณัฏฐ์ อินธรรมานะคะนัตตี้ค่ะสังกัดงานพัฒนาทรัพยากรบุคคลกองทรัพยากรบุคคลค่ะก็ดูแลเกี่ยวกับการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการของอาจารย์ทั้งมเลยค่ะทุกสายเลยค่ะ
ครับ นะฮะเราเริ่มต้นกันเลยครับว่าตำแหน่งทางวิชาการของพวกเราเนี่ยตามระเบียบการบริหารงานบุคคลนะครับ
อืม
เพื่อความก้าวหน้าของพวกเราเนี่ยมีกี่ประเภทมีกี่ระดับครับผม
ค่ะ อ่า ถ้าแบ่งออกเนี่ยสายวิชาการที่จริงเราเยอะมากเลยมีหลากหลายตำแหน่งมากแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะขอสโคปหลักๆก่อนเป็น2กลุ่มด้วยกันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มที่ทำหน้าที่กลุ่มแรกคือกลุ่มคณาจารย์ประจำที่ทำหน้าที่สอนและวิจัยในระดับอุดมศึกษา
อืม ครับ
ประกอบด้วยตำแหน่งอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์
อืม อืม
รองศาสตราจารย์และศาสตราจารย์
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคณาจารย์ที่ทำหน้าที่สอนและวิจัยระดับต่ำกว่าอุดมศึกษา
อืม ครับ
ทำหน้าที่ในการสอนนักเรียนโรงเรียนสาธิตค่ะเป็นอาจารย์ที่ทำหน้าที่มีบทบาทในโรงเรียนสาธิตประกอบด้วยตำแหน่งอาจารย์อาจารย์ชำนาญการ
อืม ครับ อืม
อาจารย์เชี่ยวชาญและอาจารย์เชี่ยวชาญพิเศษค่ะก็หลักๆเราจะมี2กลุ่มนี้แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ย
อืม อ่า ครับ
ก็อาจจะมีตำแหน่ง ทางวิชาการ
อ่า
อื่นๆอีก
อ่า
ซึ่งจะเยอะมากของมขเรานะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราก็มาโฟกัสกัน2ระดับเนาะ
2ระดับก่อน
ที่อยู่ในระดับอุดมศึกษา
ใช่
ก็จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์
ใช่
แล้วก็ศาสตราจารย์นะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ต่ำกว่าอุดมศึกษานั่นก็คืออาจารย์โรงเรียนสาธิตนะครับ
อุดมศึกษา
ก็จะเป็นอาจารย์
อ่า ใช่
ชำนาญการอาจารย์เชี่ยวชาญและก็เชี่ยวชาญพิเศษนะครับเราจะเห็นว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยต้องครองกี่ปีถึงจะขึ้นระดับที่สูงขึ้นได้ฮะ
ชำนาญการเชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญพิเศษใช่ ถ้าอย่างกลุ่มพนักงานที่ทำหน้าที่สอนและวิจัยระดับอุดมศึกษาถ้าเป็นอาจารย์ที่สอนนักศึกษาเนี่ย
ครับ อ่า
สตาร์ทขั้นแรกก็คือมาบรรจุเป็นอาจารย์ใหม่ใช่ไหมคะ
ครับผม
อาจารย์ใหม่เนี่ยเส้นทางความก้าวหน้า step แรกเลยอาจารย์ต้องเป็นผศก่อนผู้ช่วยศาสตราจารย์
อืม อ่า ครับผม
ทีนี้ถ้าอาจารย์อยากยื่นผศ
ครับ
อาจารย์ต้องหนึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งของอาจารย์ก่อน
อืม ครับ
ก็คือมีคุณวุฒิการศึกษาท
อืม
ี่อาจารย์จบการศึกษามา
ครับ
เริ่มจากถ้าปริญญาตรีก็ต้องเป็นอาจารย์แล้วก็ทำหน้าที่สอนมาแล้วอย่างน้อย6ปี
อืม ครับ
ถ้าปริญญาโทมีคุณวุฒิปริญญาโทเนี่ยก็ต้อง4ปี
อืม อืม
ทำหน้าที่ตำแหน่งอาจารย์เนี่ย4 ปีสอนมาแล้ว4 ปี และสุดท้ายก็คือปริญญาเอกด็อกเตอร์
ครับ
จบด็อกเตอร์1 ปี
อืม
ทำหน้าที่สอนเนี่ย1 ปี แล้วก็ต้องผ่านการทดลองงานที่มหาลัยกำหนดด้วยค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยเรากำหนดการทดลองงานคือ6 เดือนนะครับอืม
ก็ต้องผ่านการทดลองงานก่อนถึงจะมีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง
ครับ ครับ
ที่จะเตรียมพร้อมในการจะยื่นเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการเป็นผศได้
อืม
ค่ะ
แล้วต้องครองผศกี่ปีครับที่สามารถที่จะยื่นรองศาสตราจารย์ได้
ถ้าผศ
อืม
ถ้าได้รับการแต่งตั้งเป็นผศแล้ว
ครับ
ต้องครองผศก่อนอย่างน้อย2 ปี
อ่า
ถึงจะมีสิทธิ์ในการที่จะมีคุณสมบัติยื่นรศได้
อ่าครับหลังจากรสครองอีกกี่ปีถึงจะเป็นศาสตราจารย์ครับ
ค่ะ รศไปสก็2 ปีเช่นเดียวกัน
อ่า
ก็เป็น2 2 2ค่ะสูตรนี้เลย
ครับ อาจารย์โรงเรียนสาธิตแหละครับอืม
อาจารย์โรงเรียนสาธิตเนี่ยเราใช้เกณฑ์เทียบเคียงกับกลุ่มสายวิชาการที่เป็นระดับอุดมศึกษาเลย
ครับผม อืม
ก็จะเป็น step เดียวกันคุณสมบัติหลักเกณฑ์เบื้องต้นเนี่ยเหมือนกันเลยในการครองคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเหมือนกันเลยค่ะ
ครับ อืม อืม
อาจารย์โรงเรียนสาธิตถ้าอาจารย์สตาร์ทเข้ามาเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนสาธิตเนี่ย
ครับ อืม
step ที่จะยื่นเป็นอาจารย์ชำนาญการเนี่ยป.ตรีก็6 ปี
อืม
ป.โทก็4ป.เอกด็อกเตอร์1 ปีเช่นเดียวกันของอาจารย์โรงเรียนสาธิตเกณฑ์คล้ายกันเลยค่ะ
อืม ครับแล้วเรากำหนดไหมครับว่าจะต้องได้ผศกี่ปีของพวกเราตั้งแต่วันที่บรรจุ
ค่ะ มี
อืม
ถ้าเป็นอาจารย์มขเนี่ยทุกท่านต้องทราบเลยอาจารย์ต้องได้ผศ
ครับผม
ได้รับการแต่งตั้งเป็นผศภายใน7 ปี
นับตั้งแต่วันที่
บรรจุ
ย้ำนะครับว่านับตั้งแต่บรรจุครบ 7 ปีท่านจะต้องได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ซึ่ง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะว่าเฮ้ยทำอย่างไรการยื่นขอตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์จะต้องทำอย่างไรนะครับอ่ะก่อนที่จะไปสู่ในช่วงนั้นนะฮะนอกเหนือจากพี่นัทเองนะครับยังมีทีมงานของเรานะฮะที่ให้รับผิดชอบและดูแลในเรื่องของตำแหน่งทางวิชาการนี้กี่ท่านครับผม
อ่า ใช่ อืม ตอนนี้เนี่ยทีมงานถ้ารวมนัดด้วยก็จะเป็นสี่คนด้วยกันตอนนี้ที่ดูแลสายวิชาการของมขทั้งหมดนะคะก็เดี๋ยวจะมีคลิป
ครับผม อืม ครับ นะ
เปิดตัวทีมงาน
อ่า
ท้า ยคลิปนี้รอติดตามได้เลยอีก 3ท่านที่เหลือนะคะ
ครับผม ติดตามนะฮะ เราจะได้มาเจอหน้ากันเวลาไปติดต่อที่กองทรัพยากรบุคคลนะครับ
ใช่ก็ ชั้น 3อาคารสิริคุณากรนะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนฤมลดอนบรรเทา ชื่อเล่นชื่ออ้อย ทำงานเกี่ยวกับตำแหน่งทางวิชาการกองทรัพยากรบุคคลมขสามารถติดต่อได้ที่ 50496 ยินดีต้อนรับทุกคนที่ขอตำแหน่งทางวิชาการยินดีให้บริการนะคะ
สวัสดีค่ะ อุไรพรช่อหนองแสนเหมียวค่ะ สังกัดงานพัฒนาทรัพยากรบุคคล กองทรัพยากรบุคคลมหาวิทยาลัยขอนแก่น ทำหน้าที่เกี่ยวกับการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการของอาจารย์ระดับต่ำอุดมศึกษา และอาจารย์ระดับอุดมศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ท่านสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 50497 หรือเบอร์มือถืองานพัฒนาทรัพยากรบุคคลที่ 0819657506 ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อัชราใยแก้ว ปูเป้นะคะ สังกัดงานพัฒนาทรัพยากรบุคคล กองทรัพยากรบุคคล มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทำหน้าที่เกี่ยวกับการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ ระดับอุดมศึกษาและต่ำกว่าอุดมศึกษา สามารถติดต่อเป้ได้ที่เบอร์โทร 0819657506 หรือเบอร์ภายใน 50496 ขอบพระคุณค่ะ
พัฒนาทรัพยากรบุคคล
งานพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะครับชั้น 3 ตึกสิริคุณากรนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปเจอกันได้เดี๋ยวสี่สาวนะครับไว้ ให้บริการทุกๆท่าน
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
อ่า
จะได้มาพูดคุยทำความเข้าใจกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งนั่นก็คือขอพศนะครับต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ใช่ ใช่
สำหรับในช่วงนี้สวัสดีครับ